ตเดิม หรือไม่ก็เอาบัญชียอดยกมาต้นปีนะคะ มาดูว่าเรามีรายการไหนบ้างนะคะ อย่างเคสนี้นะคะ ก็จะมีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ แล้วก็มีรายได้สะสมนะคะ ก็คัดลอกนะคะ ไปที่ชีตใหม่ ชีตใหม่ให้ท่านไปที่ชีตยอดยกมาต้นปีนะคะเสร็จแล้วให้ท่านมาเลือกรายการนะคะ เป็นบัญชีอะไร ออมทรัพย์ที่สถาบันการเงินนะคะ แล้วก็ไปเอาตัวเลขมาวางใหม่นะคะ อีกชื่อหนึ่ง รายได้สะสมก็ดูชื่อบัญชีรายได้สะสมอยู่หมวดสามนะคะ รายได้สะสม ยอดเดียวกัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็ให้ท่านไปดูที่บัญชีแยกประเภทนะคะ ว่ามาไหม แล้วก็มาเลือกกรอง เฉพาะที่แสดงเห็นไหมคะ ยอดยกมาหมดแล้วนะคะ คำอธิบายรายการเมื่อกี้เรายังใส่ไม่หมดนะคะ เพราะยกตัวอย่างให้ ท่านก็จะต้องมาจัดการใส่คำอธิบายตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะตั้งแต่เดือนตุลากุมภานะคะ สำหรับท่านใดที่จะเริ่มใช้ไฟล์ตัวใหม่นะคะกรณีที่ท่านจัดทำใบผ่าน แต่ละใบแล้วท่านทำผิด ไม่ว่าจะเป็นชื่อบัญชีตัวเลขนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ให้ท่านไปถอยกลับรายการนะคะ ก็คือรายการบันทึกบัญชีนะคะ สมมุติทำผิดรายการนี้นะคะ ให้ท่านไปคลุมตั้งแต่คอลัมน์ A ถึง G แล้วก็กด delete นะคะ อย่างที่สองนะคะ ให้ท่านกลับไปหน้าใบผ่านนะคะ เช่น อาร์ วี ท่านบันทึกบัญชีผิด ก็ให้ท่านไปกดพิมพ์ใบผ่านย้อนหลังนะคะ หรือมาที่ชีตสรุปใบผ่าน อาร์ วี ท่านก็ไปดูว่าใบใบผ่านของท่านน่ะผิดตัวไหน ท่านก็ไปลบตั้งแต่เลขที่นะคะ โดยมาคลุมที่แถวนะคะ แล้วก็ลบยาวจนถึงชื่อหัวหน้าหน่วยงานคลังนะคะ คลิกขวากดลบนะคะ การจัดทำบัญชีประจำเดือนนะคะ เมื่อเราจัดทำใบผ่านเสร็จสิ้นของแต่ละเดือนแล้วนะคะ ให้เรามาที่รายการบันทึกบัญชีชีตนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็ให้ตรวจสอบข้อมูลนะคะ ด้านเดบิต เครดิตในช่อง อี เอฟ ถูกต้องหรือไม่นะคะ เสร็จแล้วให้ท่านไปกดจัดทำรายการบันทึกบัญชีประจำเดือนที่ปุ่มนี้นะคะ ระบบก็จะลิงก์มาให้ที่ไฟล์รายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีให้นะคะ แล้วท่านก็ไปดูที่แยกประเภทของท่านนะคะ คลิกเลือกรายการที่ช่องนี้นะคะเงินฝากออมทรัพย์ที่สถาบันการเงิน จะกดเลือกแสดงข้อมูลตรงนี้ หรือจะมากรองข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะคะ ติ๊กคำว่าว่างออกวิธีการเรียกดูรายงานประจำเดือนของแต่ละเดือนนะคะ อย่างแรกเลยเมื่อท่านทำรายการแต่ละเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่ผังบัญชีและงบทดลองนะคะ เลือกกดแสดงงบตรงปุ่มนี้ หรือจะเลือกกรองข้อมูลโดยติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ ระบบก็จะกรองเฉพาะแค่รายการที่เราทำและมีตัวเลขขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่รายงานรับจ่ายประจำเดือนนะคะ เช่นกันค่ะ เลือกกรอง ติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ ตรงนี้ก็สั่งพิมพ์ได้เลย ทีนี้ หมายเหตุหนึ่งและหมายเหตุสองนะคะ ก็จะอยู่ที่ประกอบรับ ติ๊กว่างออกนะคะ ประกอบจ่ายก็เช่นกันนะคะ ติ๊กว่างออกนะคะ ประกอบรับและประกอบจ่ายสองชีตนี้นะคะ ก็จะต้องตรงกับช่อง F ด้านนี้นะคะ ซึ่งเป็นยอดรวมตั้งแต่ต้นปีก็คือเดือนตุลาจนถึงเดือนปัจจุบันนะคะ ส่วนยอดยกไปด้านล่างทั้งสองข้างนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นยอดเดียวกันนะคะ และจะต้องตรงกับบัญชีเงินฝากธนาคารของเรานะคะ ก็คือยอดช่องนี้นะคะเริ่มต้นทำงานในเดือนใหม่นะคะ วิธีการนะคะ เมื่อเราทำงานในเดือนปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบยอดยกไป รายงาน รับจ่าย ประกอบรับ ประกอบจ่าย แยกประเภท ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่ไฟล์ บันทึกเป็น เลือกเก็บไฟล์ที่ไหนก็ได้นะคะและถ้าท่านจะทำเดือนต่อไป เช่นเดือนพฤศจิกายน สมมุตินะคะ ท่านก็เปลี่ยนชื่อเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ กดบันทึกนะคะ เวลาที่บันทึกแฟ้มเป็นนะคะ ตรงบันทึกเป็นชนิดเนี่ยจะต้องเป็น Excel Macro ตรงนี้นะคะ Enable Worksheet Workbook นะคะ แล้วก็กดบันทึก หัวของหัวชื่อนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเดือนใหม่แล้วนะคะ ให้ท่านไปที่หน้าหลักนะคะ ก็เปลี่ยนช่องประจำเดือนนะคะ ให้เป็นเดือนที่จะท่านจะทำณปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนนะคะ สิ้นสุดณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ตรงนี้ก็เปลี่ยนประจำเดือน ก็เป็นพฤศจิกายน ยอดยกมานี่คือเท่าเดิมนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านมาที่ผังบัญชีและงบทดลองนะคะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปทางด้านขวานะคะ เห็นไหมคะ ปุ่มกดเพื่อเริ่มเดือนใหม่นะคะ ให้ท่านเอาเมาส์ไปคลิกปุ่มกดเพื่อเริ่มเดือนใหม่นะคะ กดครั้งเดียวนะคะเสร็จแล้วท่านก็ไปเลือกกรองข้อมูลที่ว่างนะคะ ช่องระหว่างเดือนช่องนี้นะคะ จะต้องเป็นศูนย์นะคะ หลังจากนั้นก็ไปดูที่รายการบันทึกบัญชีประจำเดือนก็จะต้องเป็นศูนย์นะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็เริ่มทำธุรกรรมในเดือนใหม่ได้แล้วค่ะการนำไฟล์เก่าเข้าไฟล์ใหม่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เปิดไฟล์ใหม่และไฟล์เก่าคู่กันนะคะ โดยไฟล์ใหม่นะคะ ให้เปิดมาแล้วให้ไปที่รายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีนะคะ ส่วนไฟล์เก่านะคะ ให้เปิดไปที่ชีตแยกประเภทนะคะหลังจากนั้นนะคะ ให้คัดลอกรายการ ที่ถัดจากรายการยอดยกมานะคะ รายการยอดยกมาต้นปีณ สามสิบ กันยาจะเป็นรายการแรกนะคะ ยังไม่ต้องคัดลอกมานะคะ ให้ไปคัดลอกรายการที่สองนะคะ ก็คือรายการอย่างกรณีนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการของวันที่ สิบ เดือนตุลานะคะ กดชิปคัดลอกหรือว่าใช้เมาส์เลื่อนไปก็ได้นะคะ ถ้ากดชิปคัดลอก กดชิป กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงก็จะได้แบบนี้นะคะ คลิกขวาคัดลอกค่ะ เสร็จแล้วเปิดไฟล์ใหม่ที่เราเปิดไว้นะคะ ที่ชีตรายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีนะคะ มาวางที่คอลัมน์ เอ สาม คลิกขวา คัดลอกวางค่านะคะ จากนั้นนะคะให้ท่านมาพิมพ์บันทึกคำอธิบายรายการตรงช่อง G ลงไปนะคะ อย่างเช่นค่าไฟฟ้าที่แม่จ่ายให้นะคะ แล้วก็บันทึกรับรู้ค่าไฟฟ้าที่อปท.จ่ายให้นะคะ ตัวนี้เป็นใบผ่านที่ เจ วี ศูนย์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 หนึ่ง นะคะ รายการที่สอง บันทึกรับโอนทรัพย์สิน จากอปท.ก็ลากยาวลงไปนะคะ รายการที่สาม บันทึกรับรู้ค่าใช้จ่ายด้านเงินเดือนที่อปท.จ่ายให้ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็ใส่คำอธิบายรายการให้ครบถ้วนนะคะ